คือมันมีข่าวว่าคุณครูคนหนึ่งนะอ้างบอกว่าเด็กดื้อไม่อยากไปสอนหนังสือก็เลยไม่ไปนะครับอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะว่าล่าสุดคุณครูเขาออกมาชี้แจงว่าจริงๆแล้วป่วยนะครับแล้วก็เป็นอัมพาตครึ่งซีกอยากจะออกมาขอความเป็นธรรมหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเพจดังแชร์ข้อมูลไปซึ่งมันเป็นข่าวที่ไม่ถูกต้องคุณครูแสงครับเป็นคุณครูประจำชั้นป
ค่ะ
สอง โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ปทุมธานีดูนะครับคุณครูต้องถือไม้เท้าพยุงตัวเองเข้าไปสอนหนังสือเด็กๆขอชี้แจงกับทีมข่าวครับหลังถูกเพจดังใน Facebook โพสต์กล่าวหา
ที่เราไปรักษาจริงค่ะเป็นใบรับรองจากที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะ
ว่าคุณครูเนี่ย อ้างว่าเด็กดื้อไม่มีอารมณ์จะสอน
ที่ไปรักษาอาการสโตรกค่ะเส้นเลือดตีบในสมองค่ะ
ก็เลยป่วยไม่มาทำงานมากกว่าสองเดือน พอมาสอนก็อาทิตย์ละวันสองวันวันไหนไม่มาแล้วมีงานจะต้องเซ็นเอกสารก็ให้คุณครูท่านอื่นเอาเอกสารไปให้ถึงบ้านจนชาวเน็ตเข้ามาแสดงความโจมตีนะฮะแล้วก็ทัวร์ลงไปหาคุณครูนะครับคุณครูขอชี้แจงว่าก่อนหน้านี้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบจนทำให้เป็นอัมพาตครึ่งซีกตั้งแต่กลางปีที่แล้วก็เลยต้องลางานบ่อยนะสิทธิ์ลาทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบของทางราชการนะฮะพออาการดีขึ้นก็นั่งรถเข็นมาสอนนะฮะเพราะว่าห่วงลูกศิษย์นะคือจิตวิญญาณความเป็นครูอ่ะมีอยู่ทุกขณะอยู่แล้ว
ค่ะ
ป่วยก็จริงก็ยังอยากมาสอนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ อุปกรณ์สำคัญในการช่วยคุณครูก็คือไม้เท้าครับต้องใช้ไม้เท้าอันนี้พยุงตัวเองนะแขนซ้ายก็ยังยกไม่ค่อยจะขึ้นทุกวันนี้ก็ต้องไปทำกายภาพที่โรงพยาบาลส่วนตัวคุณครูบอกไม่รู้จริงๆทำไมเพจถึงเอาข้อมูลที่ผิดๆไปลงไม่มีการตรวจสอบจนทำให้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าเสียหายๆส่วนตัวเห็นแล้วก็รู้สึกเสียใจสะเทือนใจคนที่รู้จักก็ช่วยเข้าไปตอบไปชี้แจงว่ามันไม่ใช่ความจริงแต่สุดท้ายก็ถูกลบคอมเมนต์ดังกล่าวทิ้งก็เลยตัดสินใจนะครับวันนี้ไปแจ้งความที่สภ.คลองหลวงที่จะเอาผิดกับเพจดังครับ
เขาไม่มีจรรยาบรรณเราโดนกระทำเราเสียใจเราเสียชื่อเสียงไปแล้วแต่เพจได้ยอด engage ได้ยอดไลค์ยอดแชร์แต่ว่าเพจไม่รับผิดชอบต่อชีวิตคนคนหนึ่งเลยที่ถูกกระทำจากข้อมูลเท็จที่เขาไม่ได้มีการคัดกรองคือเขาเห็นเขาอ้างตัวว่าเป็นคนที่ขับเคลื่อนสังคมแต่ว่าสิ่งที่เขากระทำตรงกันข้ามเลยค่ะแจ้งความเรียบร้อยค่ะก็คือแจ้งความเป็นคดีอาญาคือบอกเลยว่าเอาเรื่องถึงที่สุดค่ะจะไม่มีการยอมความอะไรทั้งสิ้น
โอ้ให้ความเป็นธรรมกับคุณครูด้วยนะครับนะเจ็บป่วยด้วยแล้วก็มาเจอเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจจากชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์โดยที่ไม่รู้ความจริงนะครับเรื่องนี้พอไปคุยกับทางผอ.ของโรงเรียนนะครับผอ.ก็เอาใบรับรองแพทย์ของคุณครูแสงมาให้ดูแล้วก็ยืนยันว่า คือมีการชี้แจงไปทางเพจดังกล่าวแล้วว่าข่าวที่เขาลงมันไม่เป็นความจริง โรงเรียนมีเอกสารการรักษาตัวของคุณครูแสง มีใบรับรองแพทย์ แล้วคุณครูเขาก็ลาถูกต้องตามระเบียบของทางราชการทุกอย่าง ระหว่างที่ครูแสงลา คุณครูเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านอย่างเดียวนะครับ บางวันครูก็มาที่โรงเรียน เพราะว่าห่วงลูกศิษย์ ตัวเองเนี่ยผอ.บอกไปถามเลยว่ามาทำไมครูแสงครูแสงไม่สบายอยู่ ครูแสงก็ตอบว่ามาเพราะว่าเด็กๆจะต้องไปแข่งขันวิชาการทางคณิตศาสตร์ อยากจะมาฝึกซ้อมให้กับเด็กๆ ดูสิครับ จิตวิญญาณความเป็นครูนะครับ แล้วเรื่องนี้นะครับทางกระทรวงศึกษาธิการก็ให้ทำเอกสารชี้แจงไปทางสำนักงานเขตประถมศึกษาจังหวัดปทุมธานีแล้วด้วย เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะฮะว่าเพจที่เกี่ยวข้องจะออกมาเคลื่อนไหวยังไงนะครับ ตอนนี้คุณครูไปแจ้งความเอาผิดแล้วที่สภ.คลองหลวงปทุมธานีนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ